รู้หรือไม่ในโลกนี้มีผู้นำประเทศที่เลือกรับเงินเดือนแบบไม่เต็มอัตรา หรือบางรายก็เลือกที่จะไม่รับเลยค่ะ เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นถึงจุดยืนว่า พวกเขาอยากเข้ามาทำงานให้กับประเทศอย่างจริงจัง และเงินเดือนนั้นๆ สามารถส่งต่อไปช่วยสังคมได้อีกทางหนึ่งค่ะ ส่วนจะมีใครบ้างตามมาดูกันเลยค่ะ
Y WORLD
โฮเซ มูฮิกา ประธานาธิบดีอุรุกวัย ซึ่งครองตำแหน่งถึงปี 2015 ติดอันดับเป็นประธานาธิบดีที่จนที่สุดในโลก เพราะทุกเดือนเขาบริจาคเงินเดือนกว่า 90% หรือคิดเป็น 7,500 ปอนด์ หรือประมาณ 328,219 บาท ให้มูลนิธิที่ช่วยเหลือคนจน อันเดส มานูเอล โลเปส โอบราดอร์ ประธานาธิบดีเม็กซิโก ประกาศแผนลดเงินเดือนตัวเองลง 60% เมื่อเข้ารับตำแหน่ง จากปกติที่เขาต้องได้เงินเดือน 5,707 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 188,331 บาท แถมจะยกลอสปิโนส หรือพื้นที่ส่วนที่พักอาศัยของประธานาธิบดีให้กลายเป็นศูนย์วัฒนธรรมด้วยค่ะ อีโว โมราเลส ประธานาธิบดีประเทศโบลิเวีย เมื่อเข้ารับตำแหน่งในปี 2005 ประกาศลดเงินเดือนตัวเองเดือนละ 1,000 ปอนด์ หรือประมาณ 43,762 บาท ซึ่งเป็นการทำตามสัญญาที่เขาให้ไว้กับประชาชนช่วงหาเสียงค่ะ ดิลมา รูเซฟ ประธานาธิบดีประเทศบราซิล ที่เจอความท้าทายทางเศรษฐกิจในช่วงนั้น ตัดสินใจลดเงินเดือนตัวเองลง 10% เหลือปีละ 90,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 2.97 ล้านบาทค่ะ ส่วนที่ประเทศรัสเซีย นายวลาดิมีร์ ปูติน ประธานาธิบดีรัสเซียและเจ้าหน้าที่ของเขาก็ประกาศลดเงินเดือนตัวเองลง 10% เมื่อราคาอาหารต่างๆ ปรับตัวขึ้น และมีเหตุการณ์คว่ำบาตรจากตะวันตกด้วยค่ะ ข้ามจากผู้นำที่ลดรายได้ของตนเองแล้วมาดูผู้นำที่เลือกยกรายได้ทั้งหมดให้กับการกุศลกันบ้างนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาก็จะมีโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีของสหรัฐ ได้ตามรอยเท้าของประธานาธิบดีสหรัฐคนอื่นๆ อย่างเฮอร์เบิร์ต ฮูเวอร์และจอห์น เอฟ เคนเนดี โดยการประกาศยกเงินเดือนให้ทั้งหมด ซึ่งเฉลี่ยทั้งปีจะอยู่ที่ 400,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 13.2 ล้านบาท บริจาคให้กับการกุศล และรับเงินเดือนเพียง 1 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 30 กว่าบาทต่อปี อีกคนที่ประกาศไม่รับเงินเดือนรวมถึงเบี้ยประชุมใดๆเลย ก็คือนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ซึ่งหากมาดูเงินเดือนของตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จะพบว่ามีอัตราอยู่ที่ 75,590 บาท และอัตราเงินประจำตำแหน่ง 50,000 บาท รวม 125,590 บาทต่อเดือน ส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะมีอัตราเงินเดือนอยู่ที่ 73,240 บาท และอัตราประจำตำแหน่ง 42,500 บาท รวม 115,740 บาทต่อเดือน เมื่อรวมเงินเดือนนายกกับเงินเดือนรัฐมนตรีการคลังแล้ว ก็เท่ากับว่านายเศรษฐาทวีสินจะได้รับค่าเหนื่อย เป็นเงินรวมราว 41,330 บาท อย่างไรก็ตามนะคะนายเศรษฐาเนี่ยได้ส่งต่อเงินเดือนและเบี้ยประชุมที่ได้รับจากการดำรงตำแหน่ง ให้กับมูลนิธิต่างๆ อย่างต่อเนื่อง มาตั้งแต่เริ่มในเดือนตุลาคมปี 2566 ค่ะ ครั้งที่ 1 เดือนตุลาคม 2566 มูลนิธิเด็ก Foundation for Children เพื่อช่วยเหลือตั้งแต่ปัจจัยพื้นฐานการดำเนินชีวิตและสวัสดิการต่างๆ ครั้งที่ 2 เดือนพฤศจิกายน 2566 ได้มอบให้กับ 4 มูลนิธิ มูลนิธิละ 50,000 บาท ได้แก่ 1. มูลนิธิอิสระชน องค์กรพัฒนาเอกชนที่พัฒนาทักษะชีวิตแก่คนด้อยโอกาสและผู้ยากไร้ 2. มูลนิธิคนพิการไทยเพื่อส่งเสริมกิจกรรมพร้อมสร้างอาชีพที่เป็นประโยชน์ต่อผู้พิการ 3. มูลนิธิบ้านพระพร องค์กรช่วยเหลือลูกของผู้ต้องขัง ผู้พ้นโทษ และเยาวชนเด็กให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นค่ะ และ 4. มูลนิธิสายทานสุขใจ เพื่อช่วยเหลือคนชราที่ถูกทอดทิ้ง ครั้งที่ 3 เดือนธันวาคม 2566 ได้มอบให้กับ 3 มูลนิธิ มูลนิธิละ 50,000 บาท ได้แก่ 1. มูลนิธิบ้านนกขมิ้น สมทบทุนให้โอกาสกับเด็กกำพร้าและเด็กด้อยโอกาส รวมทั้งสนับสนุนด้านการศึกษาเพื่อนำไปต่อยอดเป็นอาชีพในอนาคต 2. มูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์เพื่อสนับสนุนช่วยเหลือคนหูหนวก ให้สามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนทั่วไป และ 3 มูลนิธิสุภาวงศ์เสนา เพื่อสนับสนุนเรื่องโครงการแก้หนี้ทั้งระบบ ปฏิรูปสิทธิลูกหนี้ และเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยระหว่างลูกหนี้และเจ้าหนี้ค่ะ ทั้งนี้นายกเศรษฐาเคยกล่าวไว้ด้วยนะคะว่า เหตุที่ตนอยากมอบเงินเดือนและเบี้ยประชุมทั้งหมดให้แก่มูลนิธิต่างๆ เพราะอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยต่อยอดทุกโอกาสของความเป็นไปได้ทางสังคมในประเทศไทย และการให้ตามแต่กำลังศรัทธาของแต่ละคนก็คือสิ่งที่ตนตั้งใจอยากจะทำจริงๆค่ะ
Y WORLD.